I've become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming this, all I want to do.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม real swordker และเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้นั่นคือ Prototype ครับ มาเริ่ม new game กันเลยครับ เหลือระดับเอาระดับหายไปไหน ลงแมวไป คือไม่ต้องการ hard แล้ว save ตัวนี้ เอ้าก็เย็ดไปดิ เพิ่งเริ่มเล่นเองจะมา save ทำไม Prototype Regeneration อะไรของมัน ทำไม loading นานจังวะ ฟุบฟุบฟุบเขาบอกเลยนะครับผมแปลอังกฤษไม่เก่งนะครับ นี่ครับมีซับบอกอยู่ก็พยายามแปล ไปก่อนนะครับ โอ้เข้ามาก็แท็กซี่เลยครับ เอาแล้วเส้นอะไรวะเนี่ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย เส้นอะไรวะอย่าแยงชิบหาย โอเค เต็ม
My name is Alex Mercer. I'm the reason
โอ้โห
they call me a killer, a monster, a terrorist.
นี่ก็คือตัวเอกของเรานั่นเอง โอ้ใจกล้าไปหน่อยไหมพี่ โอ้โหโดดลงมาเจ็บบ้างไหมนั่น พาคุมหัวไว้เอาแล้ววิ่งไปไหนนะของเขา โอ้ยโดนจิก โดนไก่จิกเฮ้ยไม่ใช่โดนกาจิกตา โอ้แรงกระโดดสูงมาก
3 weeks ago,
อ๋อมันก็แน่นอนอยู่แล้วมันเป็นตัวสัตว์ประหลาดนี่หว่า
I woke up.
เป็นตัวไวรัสอะไรนี่แหละ
Now I hunt.
โอ้โหดูปีนครับ วิ่งบนกระจก
Come.
มีความสามารถหลายรูปแบบมาก
This to me. Now I'm gonna make 'em pay.
เอา มาตรวจอะไรกันแถวนี้ เฮ้ยใครเรียกให้ช่วย ช่วยด้วย อย่าเข้ามา แฮซอมบี้ โอ้ยซอมบี้มาเป็นอื้อเลย ยิงมันดิยิงมัน ยิง คือขอบอกก่อนเลยนะครับคือตัวเรานั้นเป็นศัตรูกับซอมบี้กับเป็นศัตรูกับพวกทหารพวกนี้ คือไม่เป็นมิตรกับใครครับ แต่ก็เป็นมิตรกับคนนะหรือเปล่าอ่ะไม่ใช่มั้ง จะมีบางคนที่เป็นมิตรด้วยแล้วมั้ง อุ้ย ดาบสมอง ดาบสมองผู้หญิงเอา อู้ยกรงเล็บ ความสามารถหลากหลายครับ ปืนยิงยังไม่เป็นไร อุ้ย อุ้ย นิวเคลียร์ กลายเป็นดาบได้อีกฟันขาดครึ่ง RPG ยัดเข้าไปซะ โอ้ย RPG ยัดเข้าไปซะอย่างนั้น โอ้จับหน่อย เป็นไงบ้างพวก โดนแทง รู้น้อยไปแล้วตัวเอกมันสามารถก๊อปปี้ร่างกายคนไหนได้ก็ได้ ที่ชิบหาย สู่รุ่งอรุณกันนั่นเอง โอ้ย เริ่มเล่นมาภาพก็แหลกเลย คือ frame rate อย่างต่ำครับ อ๋อ อย่าแหลกดิขอร้อง โอ้ยโอ้ยโดน นี่ถีบ เอา คอมแหลกจังวะ โอ้ยโชคผิดนี่นี่ ยิงกูทำไม ซุ่ม นี่นี่นี่ โอ้ยพลังชีวิต Special Attack ไหนวะไอตัวหนึ่ง แหลกจังบ้าแหลกทำไม จ้าโอ้ นี่เอาโดนซอมบี้ ฆ่าตายก่อนเอา ซอมบี้พวกนี้ก็กด shift เพื่อ speed โอ้กด shift แช่ไว้เลย ไป โอ้กด double ลอยได้ครับโอ้โห ว้าเหิน ยอเหินครับโอ้ speed สูงมากตัวสูงมาก ขออภัยที่คอม lag ด้วยนะครับ แต่ก็ยังพอเล่นได้อุ้ยอุ้ย ซอมบี้เยอะจังวะคือเข้ามาก็ action กันเลย แล้วนี่อะไร เชียงกงเล็บ รอไปตายซะเธอไอ้พวกเวน เฮ้ยจ้วง โดน เสียงนี่ฟันขาดครึ่ง โอ้ยหลบกระสุนได้เมื่อกี้โคตรเมพนี่เตะ นี่กงเล็บขวนแม่งเลย โอ้ยแหลกทั้งวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยิงกูทำไมแล้วนี่ นี่ โอ้ยจะหนีมันหนี ถีบ ถีบครับลูกนี้ท่านผู้ชมโดดแล้วก็ double kick แล้ว kick โอ้ยก็แหลกๆอย่างนี้ครับยังเล่นได้ครับ ใครยิงอะไรนักหนาวะ นี่คลิกโอ้ยคลิกไม่โดนเอ้าตายละ ชู นี่โดนมึง Objective complete อ้าวยุ่งอะไรคุณป้า แหลกก็ยังเล่นได้เหรอ ขออภัยที่ตัดแหลกด้วยนะครับโอ้ย สปีดดีลูกพ่อ หุย โหกระเด็น ไม่สนว่าใครเป็นมิตร ขอทางหน่อยนะครับไปแล้ว โอ้ย รถถัง มาเป็นอื้อเลยครับรถถัง โอ้โห แล้วอะไรอีกโอ้ โอ้โหกลายเป็นหมัดแฮมเมอร์เลยครับ นี่มึงเจอสตันแน่ เฮ้ยอย่ายิงดินี่ ทุบ ทุบทุบดินี่ทุบระเบิดกันเลยทีเดียวเชียว โอ้ยหนักมือครับ คลิก โดนจังๆโดนอีกแล้ว ทุบมันเลย โอ้ย สาหัสครับลูกนี้ โอ้ยยิงกูทำไมวะ เฮ้ย เดี๋ยว ปุ้มทิ้งตัว ทิ้งตัวอีกทีส้ม เละกันเลยอ่ะ มีอะไรให้กำจัดอีกเอาเต้ายิงกูทำไมอู้ จ่อๆเลยครับเมื่อกี้ มี ระเบิดระเบิด โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ายิงอย่ายิง นี่ยิงกูทำไมวะนี่ โอ้ยแหลกจังวะ ไปครับ นี่ โอ้หัวให้ ไปครับ โอ้วิ่งวิ่งวิ่งโกยทะยม วิ่งครับช่วงนี้เอาสวัสดีครับ อุ้ย โอ้ไอพวกนี้ ยังกัดใน Resident Evil เลยครับ ไอพวกนี้ยังเกิดใน Resident Evil 6เอ้ยไม่ใช่ Evil 5 Evil 5 Evil 4โอดาบเบดเบด ซอสเบดโอ้ยตกลงมา โดนกูไอพวกเชี่ยไอ้ โดนอีกแล้ว เฟียง ซิงโอ้ยมาเยอะจังวะ โอ้ยโดน missile กด tab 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 ล็อกเป้าหมายโอ้ย โฟทิกเขาให้ เตะยิง sword blade sword blade sword blade โดนเข้าไป ตายเบย กด Tab เพื่อล็อกเป้าหมาย ไม่ใช่ เอา Tab ตัวนั้นล็อกเป้า โอ้ย Rider Kick นี่ เสียงโอ้ยโอ้ยมันแรงมันเล่นแรง นี่ ตวงเอาให้ ฟันดีครับฟันดี ตายสองครับ อยู่ข้างบนฉันใช่ไหม อ้าวแล้วลงไปล่างทำไมอีกวะ แน่จริงขึ้นมาโอ้ย นี่ เสียงเสียงโอ้ย โอ้มันทำไมทำ damage แรงจังวะ นี่โอ้ก็กูเล่นระดับปานกลางนี่วะ ระดับปานกลางก็ยากนะครับท่านผู้ชมคือ damage มันจะแรง ตุ้มขึ้นอย่าขึ้นมา นี่ ระดับปานกลางก็ยากนะครับโดนยิงเพียงเดียวนี่ก็ถึงตายเลยนะ สวัสดีครับคุณทหาร อ้าว รู้สึกว่าจะเป็นตัวการติดต่อนะ มึงไม่รอดแน่เดี๋ยวกูจัดการเองโอ้รถถังมาเป็นอื้อเลยครับ โอ้โห อะไรวะ เชี่ยให้ตายเหรอ แล้วไปไหนวะโอ้ ไปตรงนั้น วิ่งครับ โอ้ โอ้โอ้โห น่าจะเล่นระดับ easy ค่อยง่ายหน่อยแต่ก็เล่นมาแล้วก็เล่นๆไปนะครับ โอ้ยหลบดีครับเฟียว แล้วทำไมเอา กดคลิกขวา โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลก อืออือ อือ อือโอ้ยรวมร่างกันครับ ชวนโอ้โหวิ่งเลยครับ อู้ พลังเลยครับ พลัง เยื่อใหญ่อะไรครับ สายสัมพันธ์ โอ้ อย่างเท่ แต่ไม่เท่ก็คือแหลกนั่นเอง อ๋อใคร แล้วไง โอ้ ขึ้นมาได้ไงวะโอ้โหเสียงซาวกับภาพมันนี่ มันมาเจอใคร ใครที่ไหนเขาเรียก
Person responsible for all of this.
โอ้ ทำหน้าลุกลี้ลุกลน เฮ้ยใครฮอมาฮอมา อุ้ยยิงเขาให้
Was made for this.
ไม่เกรงกลัวอะไรเลยนะ ถ้าเกิดกูเล่นมึงตายมาเนี่ยมึงจะเกรงกลัวกูไหม มึงจะกลัวอะไรไหมถ้ากลัวมึงเล่นมึงตายเนี่ย ตายก็ช่างเลยครับเริ่มใหม่ก็ได้นี่ก็แค่เกมเท่านั้น มาแล้วก็เข้าสู่หน้า loading ดาวเฮ้ย18 วัน ให้หลัง <laughs> ไม่ใช่ อะไรแปลว่าอะไรงง เอ้าแล้วโดนจับมาตอนไหน เจอเมนซี่จาเมนซี่ รู้สึกว่าจะโดนจับมาทดลองนะโอ้โหหน้าซีดเนี่ย โอ้ยโดนใครทำมา แล้วใครจับกูวะ โอ้ยพวกด็อกเตอร์นี่มัน คุยหาอะไรวะ ไม่มี subject บอกเลยครับพี่ sub นะ sub แล้วขอผ่าหน่อยนะ เอื้อฟื้นมึงจะผ่าใครนะ มันยังไม่ตาย ไม่มีซับบอกก็ไม่รู้เรื่องสักเท่าไหร่ อ้าวทางออก วิ่งดีครับ ตัวเอกของเราก็โดนจับมาได้ไงก็ไม่รู้ เอา มาอยู่บริษัทอะไรวะ โอ้ย ลุกลี้ลุกลนครับแล้วมันโดนจับไปได้ไง แล้วใครจับมันไป อ้าวฮอฮอ โอ้ปล่อยทหารลงมาแล้ว ไอ้พวกด็อกเตอร์เนี่ยไอ้มันหนีไปแล้ว ฮะอะไรนะหนีไปทางไหนไม่รู้สิ ตอนนั้นตกอู้ยิง ฮะยิงมันทำไม ตาย ปล่อยให้มันหนีทำไมมันตายมันตาย เฮ้ย เอาโดนเห็น อู้โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ยอะไรวะ โดนยิง วิ่งครับวิ่ง โดนยิงยังเจ็บเลยก็เจ็บอยู่แล้วล่ะโดนยิงอะ รีบไปแล้วพี่ จะหนีไปไหนก็ไป เอา แล้วไง แล้วไง เอา อะไรวะ โอ้ กดสเปค จำ โอ้ย เหนื่อยครับเจ็บหนักครับ เจ้า ใครมันมาทำมึงวะพวก อุ้ยอุ้ย ไม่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 วิ่งวิ่งครับ ชิปค้างเลยครับช่วงนี้ วิ่งโอ้ข้ามรถไป รถพวกนี้ก็เกะกะกันเหลือเกิน วิ่งก็ โอ้โดนฮอไล่ มึงอย่าพึ่งนะโอ้ย เฮ้ยข้างหน้ามีสองนาย โอ้ยโดนเจอแน่ อ้าวมันก็ไม่สงสัยอะไรเราเลย เพราะงั้นวิ่งต่อไป วิ่งต่อไปอเล็ก ไม่ใช่ชื่ออเล็กไหมวะ ลืมชื่อมัน ใช่อเล็กไหมวะเดี๋ยวมันยังไม่ขึ้นชื่อให้บอกอ่ะ ถือเป้าหมาย เอ้ามันตามมาทันได้ไงอู้ แท็กซี่ อยากเอาแท็กซี่ไหม อะไร กดอะไร Tagging lock on ล็อกเป้าหมาย หลังจากนั้นก็กดข่วง ไปเพื่อให้ระเบิด Jump Attack หรือ Jump Attack กดแท็บเพื่อล็อกเป้าหมาย รับทราบ อ๋อแล้วก็ กดคลิกเมาส์ ล็อก target แล้วพี่ นี่กูจะควงให้กูได้ โดน พิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรสีแดง double tap อะไรวะบวกโฮ โอ้ได้10 EP โอ้โห เชื้อโอ้ย โอ้กด spacebar เพื่อโดดขึ้นให้รวดเร็ว ขึ้นมาแล้ว อ้าวแล้วต้องให้ขึ้นตึก อะไรของมันนักหนาวะ มันหัดให้หัดเล่นหรือไง คงงั้นมั้ง โอ้เจ็บหนักครับช่วงนี้อู้ลอยดิเอาไม่ลอยนะ โอ้ยไม่ลอยให้กูเลย โอ้ spacebar นี่ พลังขาสุดยอด ดีโอ้ยโอ้ย speed ชั่ว ตื่น อ้าวฮอ อ้าวแล้วไง กดตัว E เพื่อจับ มึงยิงกูทำไม ไม่ต้องยิงกูเลย พ่อมึง เอาโดนไหมวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่โดนว่ะ นี่ โอ้โดน ล่วง ล่วงไป เฮ้ย เก็บนี่ก่อนดิ เอาจะเก็บอยู่แล้วเข้าสู่คาซีนแล้วงั้น โอ้ยเจ็บหนักเหลือเกิน มีใครช่วยเฮลที โอ้ยเจ็บหนัก สภาพของตัวเอกตอนนี้ อยู่กับหมาข้างถนน นี่ มึงโดนกูยิงตายแน่ เดี๋ยวมันตายแล้ววะ ยิง ดับสมอง ติดต่อหาพวกครับ เราเจอตัวมาแล้ว ผมเลยฆ่าเอา ตัวเอกไม่ตายครับ โอ้ยดูดดูดดูดูดูด ฟืบเอา มีคนเข้ามา ปลอมตัวเรียบร้อย Copy DNA เขาครับ Copy DNA เขามาเรียบร้อย Checkpoint อะไร เมื่อเจอไอ้พวกใครก็ได้ ให้ เราไป กดเชื่อมสารสัมพันธ์อะไรของมัน แล้วก็สามารถฮิวเลือดได้ด้วย ดีว่ะ กดตัว E เพื่อจับ แล้วกดคลิกขวาเพื่อรวมร่าง มาเลย สวัสดีพวก ตอนนี้ธุรกิจเป็นไงบ้างอ๋อก็หุ้นตกตามเคย นี่เหรอ กวนตีน มาตบตบ อุ้ยระลึกชาติเลยทีเดียว สามารถดูความทรงจำของเขาได้
Say mother with that mouth?
โอ้เป็นไง ความทรงจำช่างน่าอัศจรรย์เสียจริง
Move it!
โอ้ยระลึกชาติ อ๋อ Copy DNA ของเขากับ ดูความทรงจำได้อีก เฮ้ย อเล็กซ์ มึงจะเก่งไปไหน ปวดสมองอีก โอ้ย
She is.
เอาดูฟันมันครับ ฟันเยอะหรือพี่ แหลกนิดนึง ไม่ใช่นิดนึงแล้วมันก็เกิน ตัวแล้ว กดตัวอะไรเก็บวะ ตัว F
You should be able to tell me something.
กดเลข2เพื่อแปลงกาย สวัสดีพวก เป็นไง เป็นไง ให้พวกเราตัวแทนไหม ไม่มั้ง โอ้ สีเหลืองแปลว่าโดนเห็นอยู่ โดนในพวกตำรวจนั่นเห็นอยู่ ทหารนั่นแหละ เดี๋ยวนี้ตำรวจ คือตำรวจนี่ไม่ค่อยมีขึ้นอยู่ในแมปบ้างหรือเปล่าอ่ะ คงมีอยู่หรอก ช่างเหอะ ก็ค่อยๆย่องไป สุ่ม เฮ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณตำรวจโอ้รถตำรวจ ไง ดันดัน ดันดันดัน เอา โดนชนแล้วไม่ไปไหนเลยครับโดนตัวเราต่ำนี่คือหยุดนิ่งเลยครับรถ โอ้ย รีบไปเถอะเสียเวลา โอ้พวกนี้ประหลาดใจเลยครับ เฮ้ยวิ่งอย่างนั้นได้ไงบอกทีสอนทีเอ้าเหาะไม่ได้ครับ โดนเอาพลังไปหรือไงโอ้แม้แต่แปลงร่างเป็นกรงเล็บอะไรก็ยังไม่ได้ละ ไม่ถึงอู้ โดนเจอซะได้ แล้วไง
Soldiers.
โซเดอร์อะไร
No shoes. I need to really point scope the area out.
อ้าว ให้เราไปยืนประจำตำแหน่งอยู่ตรงนั้น รับทราบจะไปแล้ว อุ้ยโดนเห็น สวัสดีพวก หมอนั่นลุกลี้ลุกลนไปไหน
They know I'm coming. I have to think about this.
ชิปโอทหารอาวุธครบมือ แล้วอะไร นั่นไง minimap ก็คือสีเหลืองแปลว่าโดนเจอ ให้เรารีบอะไรวะ คือตอนโดนเจอห้าม ทำอะไรตุกติก ถ้าเราออกจากพื้นที่ที่ไอ้พวกทหารเห็นแล้วมันแค่นั้น สีเหลืองก็หาย action อะไรวะ นี่ให้ action อีโอ ถ้าขีดสีเหลืองเต็มก็คือมันจะรู้ตัวว่าเราเป็นอเล็กซานเดอร์โอ้ยเต็มเต็มเต็มโอ้เต็มละ คือให้เรารีบหนีไม่งั้นก็รีบฆ่ามัน ต้องเอาชีวิตรอดก่อนแล้ววะ ไป สามารถทำให้มันลดได้ นั่นก็คือ มีตัวที่ ก๊อป DNA อยู่ ชิป โอ้ยโอ้ยไอเอาแล้วปืนล่ะ โอ้ยปืน ใครทิ้งมา สวัสดีพวกว่าไง เมื่อกี้มีอะไรตกลงมาก็ไม่รู้ไปดูดิ รับทราบไปดูไปดูเร็วเร็วเร็ว เอากด เอาลูกลี้ลูกลน ไม่มีใครเห็นมึงแล้วพวกเอา กดคลิกขวาแล้วอะไรวะ ที่แคสมาก็ได้สัก ครึ่งชั่วโมงได้มั้งเอา โดนจับเอา ตัวพระเอกมีคนเป็นมิตรอยู่ครับ มีคนรู้จักมันอยู่ มีแฟนสาวครับ ตัวอเล็กซ์มีแฟนสาว อ๋อแล้ว เธอพูดอะไรของเธอครับ อ๋อแล้วตรงตอนนี้มาอยู่ใต้
I was able to
ไหนวะ
you.
นึกก่อนลืม
Find out
ท่อระบายน้ำ
levels of jetpack. Anything about the weapons research.
ดูหน้าโหด ไอ้ด็อกเตอร์เชียนั่นมันเอาทำให้คุณเป็นอย่างนั้น มึงกูเอามึงตายแน่ ต้องฆ่ามันครับรู้ชะตามันแล้ว อ้าว
No, it's place. They're gone for
แล้วก็มาที่ใดที่หนึ่งครับที่ใดที่หนึ่ง
Any ideas?
เฮ้ยห้องของผู้หญิงคนนี้ละมั้งเนี่ย
Story in the century, so somebody's gonna have to fucking
ซุบซิบอะไรกันครับ ฟังไม่รู้เรื่องไม่มีทราบบอก
What?
โอ้โหแผนที่
Be back.
นักข่าวหรือไงพี่ นี่เธอเป็นนักข่าวหรือไงครับ คงงั้นมั้ง แล้วไง loading แล้วไงครับ ชืบอ้าวเดินออกมาอย่างเท่สง่า จุดจุดโอ้โหเท่มากครับ อ้าว mission complete ชิบชิบสือรึบ อ้าว mission เหรอเมื่อกี้ mission เหรอเอ้ย mission mission พูดผิด ชิบชิบตึ๊บเดี๋ยวนะ option กูต้องการทำอะไรวะ ลืมว่ะ ต้องการให้มันเปิดซับใช่ โอ้นี่ไงซับเปิดดิพี่เปิด are you โอ้ยตกลงดิพี่ อ้าว แล้วเป็นไรครับพี่ โนโนไป ไม่รู้มันเป็นหาอะไรอะ กดออนแล้ว เซฟโอ้ย พอกดกลับมันค่อยนั่น โอ้ยไอ มีซับขึ้นอยู่ไหมทำไมไม่เห็นซับ ซับก็เปิดอยู่ ถ้างั้นก็ขอจบ part แรกไปก่อนนะครับ โอ้ part แรกก็ lag ๆไปตามเคยครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนติดตามดู part ต่อไปด้วยนะครับ ก็จบ part แรกไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ